ทำเอาคนดูลุ้นไปกับแผนการทวงคืนผัวชนิดที่เรียกว่านั่งไม่ติดสำหรับละครเลือดกากี ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด อี พี สิบสาม เมื่อ เอ๊ะ-อิศริยาสายสนั่น ลงมือวางยาเสน่ห์ใส่ เคลลี่ ธนพัฒน์ จนร้อนรนจากเมียบ่าว เบนซ์ปุณยาพร พูลพิพัฒน์ กลับมาซบอกเมียหลวงแบบหัวปักหัวปำ งานนี้เอ๊ะยิ้มหน้าบาน เพราะนอกจากแผนทวงคืนผัวจะสำเร็จ เลยต้องขอไปเย้ยหยัน เมียบ่าวอย่างเบนซ์ให้สมใจแต่ผิดแผนดันโดนตบกลับจนหน้าหงาย เบื้องหลังอินเนอร์ อินใจจะทะลุจอแค่ไหนมีภาพให้ดูกันทานทิพย์ เอ๊ะ ใส่ยาเสน่ห์ให้มนัส เคลลี่ กิน ขณะที่มนัสนอนอยู่กับตลับ เบนซ์ มนัสก็ลุกขึ้นมาด้วยความกระวนกระวาย และถีบตลับลงจากเตียง ตลับกอดเข่าอ้อนวอนไม่ให้มนัสไป แต่ก็ไม่สำเร็จมนัสกลับไปหาทานทิพย์สมใจรุ่งเช้า ตลับกำลังนั่งคิดว่ามนัสมีท่าทีแปลกๆเปลี่ยนไปอย่างกับคนละคนเพราะสาเหตุอะไร เป็นจังหวะเดียวกับที่ทานทิพย์เดินเข้ามาพูดจาเยาะเย้ยตลับเลือดตบทานทิพย์หน้าหงาย เบื้องหลังฉากนี้มีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้คนดูได้ลุ้นจนนั่งไม่ติดกับแผนการทวงคืนผัวของเอ๊ะ และอีกเช่นเคยผู้ที่รับบทหนักคงหนีไม่พ้นเบนที่งานนี้ต้องโดนเคลลี่ถีบตกเตียง เบนถึงขั้นพูดว่าไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วพี่เคลลี่ของจริงๆเน้นๆได้เลยค่ะฮ่าฮ่าส่วนเคลลี่ก็ต้องสวมบทชายคลั่งรักที่ควบคุมสติไม่อยู่เพราะโดนเสน่ห์เข้าเต็มๆซึ่งบทนี้เคลลี่ตีบทแตกแบบสบายๆส่วนด้านเอ๊ะเองก็รับบทหนักไม่แพ้กันเพราะฉากนี้ต้องเป็นฉากที่เอ๊ะโกรธหนักมากที่เบนซ์มาพูดจาดูถูกแถมโดนตบอีกต่างหากเลยต้องซักซ้อมบทให้แม่น inner ให้เป๊ะแถมสถานที่ถ่ายทำก็ค่อนข้างเสี่ยงเพราะตบที่ไหนไม่ตบไปตบกันตรงสะพานริมตลิ่งทำเอาเอ๊ะและเบนซ์เกรงไปตามตามกันซ้อมคิวไปก็ลุ้นไปว่าจะตกสะพานหรือเปล่า แต่ด้วยความมือโปรของทั้งสองสาวไม่ว่าจะวาดแขนตบถีบขนาดไหนสองสาวก็กะคิวกันเป๊ะปังไม่มีคำว่าพลาดแถมภาพที่ออกมาก็ดูสมจริงสมจังถึงอารมณ์งานนี้เมื่อตลับลุกขึ้นสู้ทานทิพย์อะไรจะเกิดขึ้น ตลับจะรู้หรือไม่ว่าแท้จริงแล้วที่มนัสเปลี่ยนไปเพราะโดนเสน่ห์ติดตามชมละครเลือดกากี อี พี สิบสาม วันอังคารที่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาและเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง แปด กดเลข สองเจ็ด